ทีนี้เรามาอธิบายถึงแผนการตลาดกันว่าเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มต้นจากการสมัครเข้ามา ก็จะมี Starter Kit นะคะ เป็นชุดสมัคร Starter Kit ในราคา 50 เหรียญนะคะ ใครอยู่ประเทศไหนก็ลองคูณเทียบออกมานะคะ แต่ว่าทางบริษัทเราจ่ายเป็นเงินดอลลาร์นะคะ แล้วก็ไปเทียบเอาแต่ละประเทศนะคะ ทีนี้เนี่ย50 เหรียญนี่เป็นค่าอะไรบ้าง ก็จะมี บริษัทก็จะมีเว็บไซต์ให้นะคะ ซึ่งเป็น ใช้เป็นหน้าร้านออนไลน์ของเรา นะคะ แล้วก็จะมีชุดสมัครนะคะ ในนั้นก็จะมี ตัวอย่างสินค้า แล้วก็พวกโบรชัวร์และคู่มือการทำงานนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยจาก 50 เหรียญเป็นค่าสมัครแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเลือก ชุดสมัครนะคะ ซึ่งบริษัทจะจัดให้มีชุด Silver นะคะก็ อันนี้ก็จะมี ในราคา 300 บาทนะคะ ก็เท่ากับ 250 PV นะคะ ตรงนี้นี่จะมีมูลค่ามากกว่า 300 เหรียญนะคะ ทีนี้เนี่ย ถ้า เรามีให้เลือกอีกนะคะ คือ Silver แล้วก็มีชุด Gold นะชุด Gold นี่อยู่ในราคา 600 เหรียญนะคะ จำนวน PV ก็ 500 PV นะคะ มูลค่าสินค้านี่มีประมาณ 750 เหรียญ นะคะ แล้วก็มีชุดแพลทินัม นะคะ อันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 1,200 เหรียญ นะคะ มูลค่าสินค้าเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 1,700 นะคะ แล้วก็ PV เนี่ยจะมีอยู่ 1,000 ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่คุ้มที่สุดนะคะ สำหรับใน อเมริกานะคะ ถ้าหากอยากไม่อยากจะ ซื้อพวกนี้นะคะไม่เอาเราสามารถที่จะ ซื้อแยกต่างหากได้ หมายถึงว่า เราสามารถเลือกซื้อสินค้าที่เราต้องการได้จากในเว็บไซต์นะคะ ก็คือเขาเรียกว่า separate purchase นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเราจะ spend money เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าทุกเดือนเนี่ย จะต้องอยู่ที่ 200 PV เพื่อให้เรา qualify ที่จะได้รับ ผลตอบแทนอย่างเต็มแผนนะคะ สินค้าแต่ละตัวเนี่ยจะมีมูลค่านับเป็นคะแนนนะคะ หรือว่าเป็น volume สมมติว่าโปรตีนดิม1ขวดเนี่ยจะมีคะแนนอยู่ 30 นะคะ เราก็เอา 30 ตรงนั้นเนี่ยมาคิดเป็นคอมมิชชั่นแล้วก็โบนัสนะคะ ทุกตัวนะคะ สินค้าทุกตัวจะมีคะแนนกำกับอยู่ เพราะฉะนั้นลองให้ถาม upline ดูนะคะ ผู้แนะนำเขาก็จะได้บอกให้ว่าเป็นอย่างไรนะคะ ทีนี้เนี่ยพอเราสมัครเข้ามาแล้วเนี่ยใช่ไหมคะถ้าหากเรามี customer นะคะมีลูกค้านะคะที่อยากจะซื้อสินค้าอย่างเดียว ไม่อยากสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะเขาเข้ามาเดือนแรกเนี่ยทุกคนที่เข้ามาเดือนแรกเนี่ยเราจะได้ 40% นะแต่ถามว่าถ้าเราต่ำกว่า 200 PV นะถ้าเรามีคะแนนต่ำกว่า 200 PV มีตั้งแต่ 100 ถึง 199 PV เนี่ยเราจะได้เพียง 30% เท่านั้น แต่ถ้าเรามี 200 นี่เราจะได้ 40% นะคะ อันนี้ถ้าสมมุติแล้วลูกค้าคนนี้เขาซื้อ 250 PV นะคะ 250 PV เนี่ยเราได้ 40% นะคะ ก็จะเท่ากับเราได้ตรงนี้ 100 เหรียญนะคะสำหรับเดือนแรกเท่านั้น หมายถึงเดือนแรกของทุกคนที่เข้ามาใหม่ในองค์กรของเรานะคะ หลังจากนั้นถ้าเรามีการแนะนำคนเข้ามา พี่จะขอแนะนำพูดถึงที่ 5 ก็แล้วกันนะ จะได้ยกตัวอย่างง่ายๆหน่อย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทไม่ได้กำหนดนะคะว่าเราจะต้องมีกี่คนเท่าไหร่อะไรยังไง คือมีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีสำหรับตัวเราเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันมีการ qualify ชั้นต่อไปนะคะ ทีนี้สมมุติว่าทุกคนเนี่ยมีที่ 200 PV นะคะ อาจจะมีมากมีน้อย บางคนมีเป็นพัน บางคนมี 700 บางคนมี 500 บางคนมี 200 ก็แล้วแต่นะ สมมุติว่ามี 200 5 คนนี้สมมุติเข้ามาในเดือนแรกนะคะ 200 เนี่ยเราได้ 40% นี่ก็เท่ากับ 80 ใช่ไหมคะ ก็ 5 คนก็เท่ากับ 400 เราก็ได้ 400 เหรียญ 400 บวก 100 นี่ก็เท่ากับ 500 เหรียญ ในเดือนแรกนี่เราก็ได้ละ 500 เหรียญนะคะ ทีนี้เนี่ย คนเหล่านี้เขาก็ต้องไปมีคนต่อไปใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยบริษัทก็จะมีเขาเรียกว่า อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า fast start bonus smart start bonus นะคะเขาจ่ายเป็น weekly จ่ายออกมาเป็นทุกอาทิตย์เลยนะคะ ทีนี้อันที่สองก็คือ launch bonus นะ อันนี้เขานับเป็นรายวัน launch bonus นี่เป็นยังไง ก็เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดู launch bonus จะเป็นอย่างนี้ นะคะ เขาจะจัดจ่ายให้บริษัทจัดจ่ายให้กับตั้งแต่ตำแหน่งโปร3ขึ้นไป โปร3โปร4โปร5โปร6นะ อันนี้เนี่ยสมมุติว่าเราเข้ามาเนี่ย ใช่ไหมคะ บริษัทจะไปจ่ายให้เรามี200 PV บริษัทจะไปจ่ายให้โปร3เนี่ย 5% ไปจ่ายให้โปร5โปร6อีก 5% นะคะแล้วก็โปร7โปร8โปร9เนี่ย 5% โปร10 1.5%แล้วก็ Executive Pro 10ก็ ตรงนี้ 2.5 ขอโทษ 2.5 ตรงนี้เป็น 1.5 แล้วก็ตรงนี้เป็น 1%นะคะ จ่ายขึ้นไป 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 ถามว่าบริษัททำแบบนี้ทำไมนะคะ เพราะว่าบริษัทต้องการให้ leader ที่เข้ามาก่อนแล้วนะคะที่มีความเข้าใจในเรื่องแผนการตลาดเรื่องงานการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยลงมาช่วยเรา นะคะ จะไม่มีใครเกี่ยงนะคะที่จะลงมาช่วยเรานะคะถ้าคนไหนไม่ว่างเราก็ขึ้นเราก็ถามคนสูงสูงขึ้นไปนะคนที่เขาทำงานมาก่อนนะคะ จะได้ไม่มีปัญหา แล้วก็มีความรักความสามัคคีกันด้วย อันนี้คือ launch bonus นะคะ จำด้วยนะคะว่าตั้งแต่โปร3ขึ้นไปนะคะที่เขาจะจ่ายให้ อันนี้เป็นรายได้รายวันนะคะ ทีนี้กลับมาตรงนี้นะคะ ก็อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ weekly อันนี้ก็คือเป็น fast start เป็นรายอาทิตย์นะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าคนเหล่านี้ชั้นที่หนึ่งของเราเนี่ย เขาไปแนะนำคนต่อไปใช่ไหมคะ คนเหล่านี้เดือนแรกเนี่ยก็คือเขาก็จะมานับเป็น รายได้ weekly ให้เรานะคะ ทีนี้เนี่ยพอ จากรายได้จากรายอาทิตย์แล้วเนี่ยก็จะมีรายได้ของรายเดือนอีก นะคะเรียกว่า uni level นะคะ เป็นยังไงนะคะก็ คนพวกนี้ที่เราแนะนำเข้ามาชั้นแรกเนี่ยชั้นที่หนึ่งเนี่ยก็เรียกว่า level 1 นะคะ สมมติว่าเรามี 5 คนใช่ไหมคะ ชั้นที่หนึ่งเนี่ยบริษัทจ่ายให้เรา 2%เรามี 5 คน 5 คน ก็คนละ200 PV ใช่ไหมคะ ตรงนี้เนี่ยในเดือนแรกในเดือนที่ ผ่านจากเดือนแรกของแต่ละคนแล้วมาคนนั้นจะต้องมาอยู่ แผนนี้นะคะ ไม่ทราบเข้าใจกันหรือเปล่านะคือเอางี้ ทุกคนที่เข้ามาใหม่ในเดือนแรกที่เขามี200 PV เนี่ยจะถูกตัดจ่ายเป็น weekly แต่พอผ่านเดือนที่1ไปแล้วเนี่ยเขาจะต้องมาอยู่เป็น จ่ายแบบรายเดือนนะคะอันนี้พอชั้นที่1เนี่ยจะบริษัทจ่ายให้เรา 2% นะคะอันนี้ก็จะเป็น20 เหรียญ นะคะ คนนี้ นะคะไปแนะนำคนนี้อันนี้เรียกว่าเป็นเลเวลที่2ของเรา นะถ้า ทุกคนท้าให้ทำเหมือนกันหมดสอนทุกคนให้ทำเหมือนแบบเดียวกันคือไปหา5หาทุกคนมี5 sign up 5เหมือนกันใช่ไหมคะ ชั้นที่2เนี่ยบริษัทจ่าย 5% ตรงนี้ก็จะเป็น25คนถูกไหมคะ ชั้นที่2ก็จะเป็น25คนเพราะว่า5คนละ5ไปหาคนละ5ทุกคนมี200 PV เหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยเช็คของเราเดือนนี้ก็จะเป็น250เหรียญ ใช่ไหม ชั้นที่2ของเราเนี่ย อันนี้1นะชั้นที่1ชั้นที่2อันนี้ไปต่อนะไปเข้าไปแนะนำก็เป็นชั้นที่3ของเรา บริษัทจ่ายตรงนี้ถึง 9% นะ แล้วก็คนก็มากขึ้นใช่ไหมคะทุกคนไปหามา5ก็เป็น125คนบางคนอาจจะมีมากบางคนอาจจะมีน้อยนะอันนี้พี่ดาเพียงแต่ยกตัวอย่าง ขึ้นมาให้มันดูง่ายๆเท่านั้นเองทุกคนมี200 PV นะคะ เช็คของเราก็จะเป็น 2,250 เดือนนั้นนะคะ ทีนี้เนี่ย คนนี้ไปแนะนำต่อชั้นนี้ไปแนะนำต่อก็เป็นชั้นที่4นะคะชั้นที่4เนี่ยบริษัทจ่าย 5% ก็จะเป็น625คนใช่ไหม200 PV เหมือนกัน ก็จะเป็น 6,250 นะถึงตรงนี้นี่ชีวิตเราก็เปลี่ยนละสบายไปละ 6,250 นะลองคูณเป็นเงินของตัวเองดูว่าจะออกมาเป็นเท่าไหร่ ชั้นที่4ก็ไปแนะนำอีกก็เป็นชั้นที่5ของเรา ชั้นที่5เนี่ยบริษัทก็จ่ายให้เราอีก 5% นะจาก625นี่ก็เป็น 3,125 คน200 PV ก็ตรงนี้ก็จะออกมาเป็นตั้ง 31,250 นะคะ แล้วก็ชั้นที่ 5 ไปแนะนำต่อเนี่ยก็เป็นชั้นที่ 6 ของเราใช่ไหม7 8 9 บริษัทจ่ายถึง 9 ชั้นนะคะ ตรงนี้ก็ยังคงเป็น 5% 5% 5% 5% นะ อันนี้คนก็จะมากขึ้นลองคุยกับผู้แนะนำดูนะคะ ตัวเลขตรงนี้ก็จะมากขึ้นมากขึ้น ทีนี้เนี่ยสังเกตดูนะคะว่า บริษัททำไมถึงต้องมาจ่ายชั้นที่ 3 เนี่ย 9%ซึ่งปกติแล้วบริษัทเครือข่ายโดยทั่วไปเนี่ย เขาจะไม่มาจ่ายกันแบบนี้ เขาจะไปอยู่ชั้นที่ 1 หรือไม่งั้นก็มาอยู่หลังสุดสุดท้ายเลยนะคะ แต่บริษัท lifeVantage เนี่ยเขาต้องการให้ทุกคนอยู่ใน business ได้ ให้ทุกคนที่ทำงานเนี่ยอยู่ได้นะคะ แล้วก็ จะได้ทำธุรกิจกันต่อไปนะคะ เป็นระยะยาว เป็นรายได้ที่เรียกว่า passive income นะคะเขาก็เลยต้องเอาตัวเยอะๆเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ ซึ่งเขามองว่าถ้าเราทำงานเนี่ยทุกคนก็จะได้หมดนะคะ แต่ถ้าเราไม่ทำงานเนี่ยก็ไม่คงไม่ได้นะคะ อันนี้เนี่ยรายได้ตรงนี้ก็คือจะเป็นจ่ายรายเดือน นะ เมื่อกี้นี่เรา มีรายอาทิตย์ แล้วก็มีรายวัน นะคะ แล้วก็มีรายเดือน นะคะ ทีนี้เนี่ยยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบยังมีอีก เขาบอกว่ามี matching bonus นะคะ matching bonus เนี่ยหมายถึง อันนี้ถ้าเรานะคะ ไปแนะนำ A A ไปแนะนำ B B ไปแนะนำ C C ไปแนะนำ D D ไปแนะนำ E อันนี้สมมุติว่า เพียงสายเดียวนะ ที่จริงมันก็มีหลายคนต่อไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เขาก็จะ มี matching bonus นี่หมายถึงว่าถ้า A เนี่ยเขามีรายได้เท่าไหร่นะคะ บริษัทจะจ่ายให้เรา 10% ที่ A ได้ แล้วก็ถ้า B มีรายได้เท่าไหร่ของเขาเนี่ย บริษัทจ่ายให้เรา 5%นะคะ C นี่ก็ 5% นี่ก็ 5% 5%ลองคิดดูสินะว่าทุกคนเขามีรายได้เนี่ย แล้วบริษัทตัดมาแบ่งจ่ายให้เราเนี่ย คนเยอะแยะไปหมดเลย กี่ชั้นเนี่ย อย่างเนี่ยยกตัวอย่างนะคะว่าถ้าทุกคนมี 5 คนเนี่ย ตัวเลขเนี่ยขนาดนี้เนี่ย แล้ว เรามีส่วนได้กับรายได้ของเขาด้วยเนี่ย คิดดูสิคะว่ามันมหาศาลแค่ไหนนะ ซึ่ง คงไม่มีใครที่จะทำแผนได้ดีขนาดนี้นะ ที่จะตอบแทนให้กับตัวแทนจำหน่ายได้ดีขนาดนี้ ถามว่าหมดหรือยังยังนะคะยังมีต่อนะคะ อันนี้ก็เยอะแล้วนะก็ตื่นเต้นกันมากแล้ว ยังมีอีกนะคะบริษัทยังมี เขาเรียกว่าเป็น ตรงนี้นะคะ global ก็คือบริษัทจะตัดจ่ายจะตัด แบ่งกำไรนะคะของ การขายจากทั่วโลกทั่วโลกเลยนะคะก็ตัดออกมา 4%เพื่อที่มันแบ่งให้กับตัวแทนจำหน่ายที่ qualify นะก็คือ อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะตรงนี้ 1%ตรงนี้ 1% 1%แบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะคะ 4%นี้แบ่งเป็น 4 ส่วนให้กับใครบ้างนะคะ อุ้ยหมึก ให้กับใครบ้างก็ ให้กับโปร 7 8 9 10 นะคะ แล้วก็มาให้กับโปร 8 9 10 นะคะ อีก 1%นี่ให้กับโปร 9 โปร 10 อีก 1%นี่ให้กับโปร 10 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็คือโปร 7นี่จะได้ 1%โปร 8 นี่ก็เหมือนก็ได้ 2%โปร 9 นะคะได้ 3%โปร 10 เนี่ย ได้ 4%นะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าใครอยู่ตำแหน่งไหน เนี่ยเงิน ลองนึกภาพนะคะว่าทางอเมริกาเนี่ยเขาหลับนะทางเอเชียเขาตื่น ทางเอเชียหลับทางอเมริกาตื่นนะคะคือเป็นการขายของบริษัทเนี่ย24 ชั่วโมงทั่วโลกเนี่ยแล้วก็ตัดแบ่งออกมาให้กับพวกเรานะคะเพราะฉะนั้นคือ ขอให้ตั้งใจทำงานนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยก็ให้ถามกับผู้แนะนำหรือว่าถาม upline ที่เขา มาเป็น leader แล้วนะคะ อย่ากลัว ไม่ต้องเกรงใจให้ถามนะคะ แล้วก็ขออวยพรให้ทุกๆคนนะคะ ประสบความสำเร็จในธุรกิจ lifeVantage ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ